รถเข้าใหม่ค่ะคุณพี่คะคันนี้ตัว rare item เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว L ค่ะคุณพี่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเลขไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะคุณพี่รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะแล้ววันนี้กางเต็นท์รีบมาอัปเดตให้คุณพี่เลยตัวนี้เป็นตัว rare item นะคะพี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยยังไม่ทำการปรับสภาพเลยใหม่กริบนะประวัติศูนย์อยู่ครบด้วยค่ะด้านข้างของกางเต็นท์นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เป็นตัว L ค่ะพี่ cab โฟร์ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้รถปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นราคาเสนอขายคุ้มๆเลย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณพี่หายไปจากป้ายแดงเกือบ สองสามแสนเลยนะคุณพี่และคุ้มเลยได้เป็นสีเทาแลมโบแต่งมาให้ครบๆเลยสายซิ่งไม่ควรพลาดเลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันเลยว่าจะสวยขนาดไหนคุณพี่คะตัวนี้ดูจากไฟหน้านะไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาให้นะใส่กรอบนะโครเมียมเข้ารูปแบบนี้เลยหน้าหล่อมากๆไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยค่ะคุณพี่แต่งพร้อมเลยกระจังด้านหน้าโครเมียมเคี้ยวความรอยบุบลักกิ้มคันนี้ไม่มีรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาแน่นอนสีเดิมจากโรงงานเลยค่ะคุณพี่ค่ะจัดทรงลงล้อแม็กมาให้แบบหล่อๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะดูสิคุณพี่แล้วตัวปั๊มเบรกตรงนี้นะคะคุณพี่ค่ะราคาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะคุณพี่สวยมากเลยนะพี่แต่งซิ่งมาแล้วนะคะตัวโช้คด้านในนะของเดิมจากโรงงานตัวนี้อาจจะมีการโหลดมานิดนึงนะคะคุณพี่ค่ะนี่ค่ะคุณพี่โช้คเดิมจุบน้า คิว ซี จากโรงงานอยู่รถคันนี้ใช้ในกรุงเทพไม่มีสนิมแน่นอนไมล์ก็น้อยติดตั้งบันไดด้านข้างมาให้ค่ะคุณพี่ถ้าเป็นตัวเตี้ยปกติสเปคเดิมเขาจะไม่ได้ใส่บันไดให้แต่อันนี้คือแต่งมาให้ดูเต็มขึ้นนะคุณพี่หล่อมากเลยหูกระจกด้านข้างตัวนี้นะคะปรับ manual ปรับภาพไฟฟ้าคือจะปรับในส่วนของการปรับกระจกอย่างเดียวนะคะตัว L เป็นตัวเริ่มของเขานะคุณพี่เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ทั้งสี่บานตัวนี้จะเป็นชุดแต่งที่เขาแต่งมาเพิ่มนะคะติดเป็นตัวโครเมียมมาให้เบ้ามือจับนะคะคุณพี่ริ้วรอยสักนิดหนึ่งก็ไม่มีเลยค่ะคุณพี่สวยมากๆเลยให้ดูโครงสร้างนะคะบานประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะคุณพี่ค่ะเหลี่ยมสารตัวน็อตคมกริบทุกตัวไม่มีรอยแกะไขนะคะคุณพี่ตัวนี้นะจากพื้นสีคุณพี่ขาสีเรียบเนียนเลยนะคะรับประกันโครงสร้างคันนี้ไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะสครับเพจด้านข้างอันนี้ติดตั้งมาให้เพิ่มด้วยนะคะคุณพี่ของเดิมไม่มีนะรู้ยังนะคะฝั่งด้านนี้เหมือนกัน นี่เห็นไหมหัวน็อตคมๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะสีเดิมจากโรงงานเลยนะสวยเลยนะคุณพี่เห็นไหมด้านหลังฝั่งซ้ายนะคุณพี่โอ้โหรถสวยเลยจริงๆค่ะคุณพี่ค่ะ คุ้มมากใครได้ไปเนี่ยนะเหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งประตูด้านซ้ายนะคะคุณพี่ขาข้างหลังตรงนี้นะคุณพี่เห็นไหม หัวน็อตคมๆนะคะคุณพี่ค่ะไม่มีรอยแกะไขสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะคุณพี่สครับเพจอันเล็กๆตรงนี้ก็มีมาให้ของ ดี แม็ก นะคะคุณพี่และกระจกทุกบานนะคะจะเป็น part เดิมจากโรงงานเลยค่ะคุณพี่ขาตัวนี้ยางอะไหล่เขามีมาให้ครบเลยนะคะคุณพี่ขาไฟด้านท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะแล้วก็ใส่กรอบไฟมาแบบนี้ด้วยนะคะคุณพี่ทำให้มิติตัวรถดูแบบเท่เลยนะคะคุณพี่ขาบันไดด้านท้ายตรงนี้เขาจะติดเป็นราวเหล็กนะคะคุณพี่นี่คุณพี่ขาสวยมากๆเลยนะคะและคันนี้มีกล้องถอยให้ด้วยเดิมแท้จากโรงงานนะ นี่ติดตั้งกล้องถอยมาให้นะคะเต็นท์ให้ดูนะสภาพแม็กไลเนอร์ด้านหลัง เหมือนไม่เคยขนของเหมือนไม่เคยใช้งานค่ะคุณพี่ยังกริบอยู่เลยนะคะแม็กไลเนอร์ไม่มีริ้วรอยเลยเดี๋ยวล้างสปาให้ใหม่เลยนะคะอันนี้คือสภาพแรกเข้าของเขานะโครงสร้างด้านท้ายนะคะคุณพี่นี่จุดเม็ดอาร์คนะคะเรียงรายแบบนี้เลยตัวน็อตคมๆเลยนะคะคุณพี่ขาสภาพสวยมากนะคะเอาฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะคะนี่ เห็นไหมคะ นี่จุดเม็ดอาร์คนะคะเชื่อมต่อซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะไม่มีการชนหนักทางด้านท้ายไม่มีการชนแน่นอนค่ะคุณพี่อันนี้โครงสร้างเดิมของเขาเลยค่ะพี่สวยมากเลยจริงๆและความสูงไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปนะเท่มากเลยนะคะไฟด้านท้ายตรงนี้กรอบไฟไม่มีแตกค่ะรอยบุบลักยิ้มก็ไม่มีเลยสักนิดนึงคุณพี่ดีไซน์สวยมากๆและลองขับแล้วนะพี่ออกตัวพุ่งแรงมากเลยค่ะมาดูในส่วนของตรงนี้นะคะประตูด้านหลังฝั่งขวามือค่ะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่ค่ะเนี่ยสภาพเดิมสีเดิมเลยนะคะคุณพี่สครับเพจด้านหลังตรงนี้มีมาให้นะคะแล้วเขาก็ติดตรงเนี้ยสติกเกอร์ Kevlar นะคะรอบคันเลยนะแต่งซิ่งมาเลยจริงๆลืมให้สังเกตคุณพี่ค่ะนี่ ติด sport bar มาให้ด้วยนะคะหล่อๆแม่ยังจะมีให้อีกนะคุณพี่นะสวยมากๆเลยนะคะเบาะด้านในนะคะตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสภาพเบาะตึงๆฟูๆเลยแอร์หลังมีมาให้ครบเลยค่ะภายในใหม่กิ๊บเลยค่ะคุณพี่ค่ะเห็นไหมคะสะอาดสะอ้านนี่ขนาดยังไม่ทำการสปาเลยนะคุณพี่นะและดูนี่คุณพี่ค่ะแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะจะเป็นแบบบุ soft หนังนุ่มกุญแจได้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะได้สองดอกด้วยนะคะมีทั้งกุญแจตัวจริงและก็กุญแจสำรองติดมาให้นะคะพี่ตัวนี้ก็จะ wrap สติกเกอร์ลาย Kevlar ไว้กระจกเปิดออโต้ทางฝั่งคนขับหูกระจกเนี่ยตัวนี้คือเป็นการปรับเคลื่อนตำแหน่งของตัวกระจกอย่างเดียวนะที่เป็นไฟฟ้านะคุณพี่นะอาเรียมสันนะคะทางประตูทางด้านขวานะคะตรงนี้ค่ะคุณพี่คะตัวน็อตคมๆแบบนี้เลยสภาพสวยๆเลยค่ะพี่รอยสีไม่มีการทำมานะสครับเพจตรงนี้นะคะก็มีมาให้ริ้วรอยสักนิดหนึ่งก็ไม่มีค่ะคุณพี่สวยมากเลยจริงๆเบาะด้านในนะพี่เป็นปรับ manual นะคะแล้วก็เบาะตึงๆฟูๆเลยค่ะคุณพี่เป็นเบาะ bucket seat นะคุณพี่คะพวงมาลัยได้เป็น multifunction ขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้คุณพี่ได้ดูกันนะคะเลขไมล์นะ อ่าสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยคุณพี่คะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์นะรถปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานมาแค่ สามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคะคุณพี่หนูรีบมาอัปเดตเพราะรถคันนี้สวยจริงเซลล์ที่นี่มีตั้ง ห้าสิบ กว่าท่านนะใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วอยากเป็นเจ้าของพี่ต้องรีบทักรีบจองเลยนะและดูตรงนี้นะพวงมาลัยนะคะไม่มีลอกล่อนได้หน้าจอทัชสกรีนอีกค่ะคุณพี่เสียงเพลงของตัว Isuzu ตรงนี้นะคุณพี่ตึบๆแน่นอนนะคะแอร์นะคะได้เป็นแบบอนาล็อกค่ะคอนโซลตรงกลางเขาก็จะ wrap สติกเกอร์ลาย Kevlar หล่อๆแบบนี้มาเลยนะคะคุณพี่คะนี่สวยมากๆนะคะคุณพี่ตัวนี้อ่า cool box นะคะมีมาให้นะคะประวัติคู่มือนะคะคุณพี่นี่ติดกับตัวรถมีมาให้พร้อมเลยนะคะคุณพี่ครบมากเลยนะนี้นะแล้วตัวนี้ไม่แน่ใจสายแต่งอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไร <laughs> เจนก็ไม่รู้นะคะอันนี้เขาติดตั้งมาให้นะคะคุณพี่คะแล้วก็ตัวนี้กระจกส่องบานด้านหน้าและดูนะคะรอยอักขระเลขยันการเจิมไม่มีเลยค่ะคุณพี่เนี่ยรถสวยมากเลยจริงๆช่องใส่แว่นตามีมาให้แสงไฟด้านในเป็นแสงแบบโทนสีส้มนะคะคุณพี่ตัวนี้นะคะปึ๊บเห็นไหม ใหม่มากเลยคุณพี่น่าใช้งานสุดๆเลยไฟเนี่ยติดทุกดวงนะเปิดให้ดูนะโอ้โห สุดยอดนะพี่นี่ที่วางแก้วน้ำแบบ built-in ไฟโปรเจคเตอร์ใช่ไหมเขาจะปรับความสูงต่ำของตัวหลอดไฟได้นะคะจากทางตรงนี้นะคะป้องกันการลื่นไถล start stop มีมาให้อีกนี่ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนช่องใส่บัตรใส่เหรียญอะไรต่างๆนะคะเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นะคะคุณพี่ฝากระโปรงด้านหน้าเปิดฝั่งนี้เดี๋ยวกลางใจจะพาไปดูตัวเครื่องยนต์นะว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่กิ๊บเหมือนรอบคันไหม ดูกันเลย นี่ โอ้โหใหม่สมชื่อค่ะตัวนี้ฝาครอบเครื่องแบบนี้นะคะจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะตัวตัวเครื่องยนต์นะไม่มีการดัดแปลงค่ะตัวสภาพเครื่องรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีสักนิดเลยค่ะคุณพี่เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มแน่นอนนะคะคุณพี่ค่ะที่พี่ได้รับเล่มไปนะตัวนี้ค่ะคุณพี่สายฟงสายไฟต่างๆนะไม่มีรอยหนูกัดค่ะเบรก เอ บี เอส มีให้พวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์อะไรนะตรวจเช็คให้ค่ะคุณพี่ยังเต็มๆอยู่เลยนะก่อนออกรถไปตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่แบตเตอรี่ยกลูกใหม่กันไปเลยค่ะคุณพี่เต้นให้ดูนะโครงสร้างทงฝากระโปรงทางฝั่งซ้ายหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยคุณพี่คะไม่มีรอยทำสีนะอุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดค่ะคุณพี่เห็นไหมคะสวยเลยไฟแท้ไฟเดิมมีนี่เป็นค่ะของไทยโคอิโตะนะของเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนไฟหน้ามารับประกันคันด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือชำรุดค่ะคุณพี่คะแผ่นเพจเนี่ยยังเรียบๆยังอยู่เลยนะสวยมากนะคะคุณพี่อืม โครงสร้างทางด้านขวามือพี่เห็นไหมไม่มีรอยเคาะรอยสีไม่มีการทำมา หัวน็อตทางฝั่งด้านขวาค่ะคุณพี่นี่สวยมากนะคะคุณพี่ขาคมๆเลยไม่มีรอยแกะไขนะฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยทำสีเลยสีนี้ทำแบบยากนะมาสังเกตเห็นด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะคุณพี่ขาซีลยางรถปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะคุณพี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะคุณพี่ขาแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยนะสภาพยังสวยเลยนะคะกางเต็นท์ขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะเป็น Isuzu D-Max นะ หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะตัวนี้เป็นตัวแคปโฟกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะรถปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น ราคาดีมากนะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะคุณพี่เห็นคลิปนี้อย่ารอช้า รีบทักเข้ามารีบจบรีบจองเลยนะคะมีคันเดียวในร้านเลยกว่าจะได้มาคุณพี่นานมากๆเลยค่ะคุณพี่คะถ้าสนใจติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยค่ะแอดมินนะคะรอตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะคุณพี่คะถ้ายังไงก็อย่าลืมบอกว่าดูคลิปน้องกางเต็นท์มานะคะคุณพี่คะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะมาอัปเดตรถสวยๆตัว rare item แบบไหนอีกรอชมกันได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย